หวัดดีครับวันนี้ผมเองก็พูนปลางชัย ก็จะมาแนะนำสถานที่เที่ยวในจังหวัดพัทลุงในฐานะผมก็เป็นคนพัทลุง ก่อนอื่นผมจะแนะนำเส้นทางก่อนนะที่จะมาพัทลุงให้หายให้ปลอดภัยไม่ประสบอุบัติเหตุ ก็ตอนนี้ก็บอกว่าจังหวัดพัทลุง มีที่เที่ยวเยอะ ที่โน่นก็จังเสียลุยเสียหมด โรงแรมก็ไม่รู้กี่ดาวแล้วโรงแรมในเมืองก็มีเยอะ ส่วนรีสอร์ท แต่ว่าหนอกกรุงเว้หรือหนอกเมืองก็มีเยอะ ไม่ว่ากรุงราปาป่าโยมอำเภอเมือง ร้านกาแควพุทธเหมือนดอกเฮ็ด คาราโอเกะกับพุทธเหมือนดอกเฮ็ด ถ้าก็อยากยี่เฮ็ดก็ไปร้านคาราโอเกะได้ยี่เฮ็ดแน่นอนครับ ไม่จำเป็นต้องไปยี่ ไม่ปักแหวยี่ฮัดย้อยนะมาแหวยี่ปัตตาลุงก็ได้ ยังตีให้ยี่เสียลุยเสียหมดยี่เฮ็ดยี่เฮ็ดยี่เฮ็ดมานะมาเที่ยวปัตตาลุงผมการันตี ยี่ก็ได้ห้ามได้ยี่เฮ็ดที่ปัตตาลุงหาได้ไม่ยาก เพราะมันไล่อำเภอเหมือนกันนะคนนุ่นก็ยี่เฮ็ดได้ ก็จะจนก็ยี่เฮ็ดได้ อำเภออื่นลืมเรื่องไม่รู้ยังอำเภอเลยมั้ง ตัวตีเตียวเยอะกับตอนนี้ก็ หน่วยงานของตองเตียวปัตตาลุงผมไม่ใจรู้จักรู้อยู่เลยก็เขาส่งเสริมเวลาเขาจัดงานนะโยนยังครบสารพัดโรรานั่งลุงลุยจะมดก็ส่งเสริมเปลกๆแต่ว่าทั้งให้รวยสุดๆนะ เตียวเล่ เตียวเล่ปากปลาก็ได้เล่น้อยก็ได้วิวช่วย ถ้าเล่อยากในประเทศไทยมา ไม่มีจะเล่นะ มีแต่ปัตตาลุงคือห้าเล่อยากไหวน้ำไหวร้อยลกจกเจ๊กไปดงบัวช่วยกันช่วยปัตตาลุงไม่ได้ โยอันเต้าเต้าหรือโยเย้ยกะ โยที่ปัตตาลุง มาเที่ยวกันครับมาเที่ยวกันไม่ต้องกลัวมาไม่ทุกข์ตัวเดียวผมเหน่เส้นทางให้รับรองปลอดภัยให้ห่วงปลอดภัย แต่ว่าแต่ผมภูมิใจผมคนปะลุงว่า ของกินมันทุก แต่ปะลุงแล้วดมร้อยร้อยทางเป็น ดมที่ก็ทำค่ายไม่เป็น ทีนี้ถ้าก้อยที่ไม่รวยไปไหนดีตบไหนไม่ตกผมแนะนำตลาดที่มีดมหมากตีชุดแล้วร้อยตีชุดแต่ผมไปกินมาแล้วชิมมาแล้วก็ตลาดตายโดดดมหมากแต่เปื่อนทีนี้ลาดอ้วนก็ยังกันนะลาดชวนไปเลยตัวตายโดดลาด โอ้ยยังคงกินด้วยจะหมดไอติมก็กินด้วยแต่อันดูดชุบเลยเลยไอติมแต่อันก้อยก้อยก็ยังก้อยก้อยบานโอสารพัดก้าวช่างยุดรำก้าวช่างยุดยังเป็นแต่ลาดตายก็ถากาก็ไม่ชุ่งนะเราไม่เที่ยวกันเล่ไม่ใช่ผมปลูกมั่วได้นะผมจะรู้จักนะเจ้าของลาดตายโดดวันหน้าตาเป็นพื้นแต่ว่าผมเคยไปเที่ยวเคยไปทำดนเคยไปใต้ดนจีอยู่กับดนตรีที่อันลากไล่ย่างตั้งเด็กตั้งแก่ คือย่างเป็นนวดออกนวดออกโกรแล้วยังเป็นโรงโปรนะแต่ละตายรวดโรงโปร ระดับปาร่มมาไอ้ไรปาร่ม ปาร่มอาจารย์ด้วยกับทีนี้ก็มีอะไรการประทับลายนิ้วมืออาจารย์ปัดศิลปินบรรดาศิลปินไปโกงแต่ละตายโดดต่างเป็นและลองมาเที่ยวกันเล่นั่งชื่อก็พอได้อ่านถ้าผู้ที่เป็นน้อนนั่งชื่อแนะนำ มาลาตายโดด ปล่อยหายผมจะแนะนำเส้นทางให้ไล่ตีโดยเฉพาะทะเลน้อยในโยกะ ไม่รู้อปตว่าไอ้เรื่อยก็แล้วอยากไม่ต้องรู้เทศบาลว่าอปตแล้วก็ ตอนนี้ก็พัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่าง สบายกับ สบายไปทุกสิ่งแล้วก็ โรงแรมโรงเรียนก็มีเยอะครับโรงแรมโดยเฉพาะทะเลน้อยถ้าเคยมาเจ้าโรงแรมแล้วก็ ให้มาบอกกับเจ้าโรงแรมเลยไว้ลงเรือก็เขาก็จัดแจงเตรียมไว้ให้ลุงเจ้าก็เดินเชิบมาตึงก็เหล็กไม่รุงดีก็มาขึ้นเรือได้เลยลงเรือเล่บัวเล่ควาย เล่ได้สารพัดแล้วไอ้พอนั่งบนเรือแล้วโอ้ยไอ้อ่องน้ำมันจูด จูดเป็นอ่องน้ำว่าเย็นมุกไอ้ ออกซิเจน ออกซิเจนเต็มเต็มเลยเต็มจมูกเต็มปอดเลยอากาศดีอากาศดีปั้นไปเห็นบัวแดงเปรบ นกแต่บิน นกลุยชะมดเมื่อนี่ขี้ใช้หัวเลยเล่นนกกันเรามาเที่ยวกันนะเล่น้อยลงเรือราคาก็ไม่ชุ่มกับผมลืมเลยแล้วไม่รู้เต่าด้วย เลยเมื่อขอทันที150ตัวเดียวนี้กันนะไม่ขึ้นตีไม่รู้ลงแล้วว่าปลื้อนะ คิดว่าก็ท่องเที่ยวท่องเที่ยวหน้าก็ลงแล้วมึง แล้วบายกับปีไม่มาเที่ยวปีไม่มาเที่ยวเที่ยวเยอะก็อีเล่หนูราก็ต้องมาเล่เมืองลุงนะ เตอ้น น้อยเดี๋ยวก็ได้โจ เตเมืองลุงนี่โรราเด็กเด็กเจ้าเจ้าอายาโยมโอมรำไว้จม ทีนี้ แต่เขาว่าจับตองไม่ได้ไม่เป็นความจริงนะความไม่แต่ว่าจับตองไม่ได้ไม่ถึงมันเป็นสิ่งที่ว่า ดีที่สุดไม่สามารถจับตองได้คือไม่ถึงก้าวไม่ถึงแล้วกูมันลึกลับล้ำลึกมากตัวทั้งเพียงตัวทั้งปูดกันจุงจุงปักเล็กอะมันยาวก็คือกะ มันก็คือมันเป็นสิ่งช่วยห้ามอ่อนจอยเราเข้ามาเซลฟี่กันได้ คือจ้างให้รู้ร่ารำกลางไว้ก็ได้บางคนว่ารำกลางไว้กันกับแบบยิ้มกลางอันนี้ตัวรู้ร่านี่มันไม่ใช่ตายยิ้มกลางมันรำกลางไว้กันถึงเราเย้ยเราก็รำตาที่รู้ร่านั่นในรำเราเหลือก็ที่หยายเก๋เลยถึงเราก็รำกลางไว้กันไอ้ยาช่วยปลื้อเจียวกุ้ยเช็ค ติดก็ไปเลย ก็ เลยถึงเบรกแล้วนะปัตตาลุงนี่ไม่ว่าเราจัดยากหรือสมมติเรารู้ร่าก็รำอยู่แล้วนะเต่งตุ้มเต่งตุ้มพอเราก้าวไปก็เซลฟี่ด้วยไม่ใช่ก็เก็บเบียร์เหมือนปากเนื้อนะปากเนื้อ มันหกอีเร็วไปเช่นเดไอ้โบ้ไอ้ขาเรื่องขอยาวมันพอเราไปใต้รูปรวมเหมือนกันมันเก็บเบียร์ แต่ว่าปัตตาลุงการันตีไม่เก็บเบียร์รู้ร่าไม่ว่าโยช่วยปลื้อไม่ว่าเด็กปลื้อไม่ว่าอ้ออ้อวันปลื้อเราไปยืนแล้วการเซลฟี่ไม่มีการเก็บเบียร์เซลฟี่คุยตัวทั้งเคยไอ เห็นดู รู้ร่ากะใช่ชมมากมันก็ได้เพราะก็รำนะทำใจเคยให้แต่ได้ก็ได้20 บาท50 บาทรอยปั้นก็ได้แต่เมื่อนี้ที่ไม่ให้ปั้นส่วนมากัดอย่างมากะโรยเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวใต้วิดีโอส่วนมาก็ทำเตะตองเตียวก็มีรูร่ากับมีรูร่าไอ้เด็กก็ว่ารูร่าเป็นทิ้งจับตรงไม่ได้แล้วไอ้นี่ก็จดหมวดดอกอะไรนี่ผมไม่รู้เรื่อง แต่ถ้ารูปแล้วว่าเด็กก็ว่าจับตรงไม่ได้มันถ้ามันลึกซึ้งจนเราก้าวไม่ถึงคือเราก้าวไปจับตองไม่ถึงเพราะรูร่านี่ประวัติมันยาวนานกับเตปัตตลุงประวัติยาวนานนั่นก็อยากรู้ประวัติรูร่าครับไอ้ปอยติดถาเก้นู้ เวลาก็ลงครูก็มีการแต่งเก้ทำพื้ ผมก็ไม่รู้กันก็มีครูเมื่อครูไล่ๆทิ้งก็เหยียบเส้นก็ทำไม่ได้ตัวไรคนโตคนใช้คนไรก็ไปตะเตตาเก้ ก็รักษาได้เป็น ไล่ทิ้งกับ คือพูดหายว่าในประเทศไทยไม่มีแต่น้อยกับมีแต่ปัตตาลุงถ้าเกี่ยวกับเรื่องรูมนุรากลุ่มราเนี่ยก็ให้ไปถาแค่กับให้สืบไป แล้วก็พบนี่กับเนี่ยโอ้ยตานจะลุกเลย แล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ครับมันก็ยินดีที่ตานช่วยส่งเสริมโดยเฉพาะจองยูทูบต่างไล่ก็มากับมาส่งเสริมพัฒลุงมันผมเก๋เลยผมส่งเสริมอยู่ปักมั่งนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าต่อเดือนธันวานี่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่ พอเที่ยวเชียงใหม่เสร็จก็ผมลบมา เดือนมกราคมเพื่อเริ่มส่งเสริมท่องเที่ยวที่พัทลุงแล้วๆนะว่าจะได้เห็นผมนะพูนปลางเย้ยเดี๋ยวใต้วิดีโอจะทำที่ท่องเที่ยวกับผมก็ยอมรับว่าผมนี่ติดโต้งลั่งปลาหรือผมไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนี่แต่ผมต้องการในส่งเสริมท่องเที่ยวให้พัทลุงกับผมก็ สื่อกลง ใต้วิดีโอแล้วแต่ทำวิดีโอส่งเสริมฟรีกับก็ไม่มีเงินเดือน เนี่ยเป็นอย่างนี้ก็อยากว่าปิดทองหลังพระใช่ไหมครับแต่เราพอใจจะติดก็อีว่าเลยเราใช่ไหม ก็มาเที่ยวกับพัทลุงต่อไปกับผมจะรีวิวสถานที่พัทลุงนะครับไม่จ่าย สถานที่รีวิวไม่หมดกับพัทลุงนี่มันเป็นธรรมชาติมันมีเข้าป่าหนาเล่ ก็คือมีครบกับ แต่จังหวัดอื่นไม่มี พัทลุงมี แม้กระทั่งแข้งโพนแข้งกลองพลกยังเป็นนี่แสดงว่าเขาจัดหัวลานจนกันอยู่นี่ไม่รู้จัดตัวเดยตัวจัดนี่นอนนี่แสดงว่าหัวลานจนเกินอายนุก ติ้มกันปอกปอกปอก คนหัวละลานจับมาจนแล้วก็ บาปละซ่านคือไม่ใช่ว่าเขาติ้มจริงจังกันตัวเขาก็ดูลีลาเมืองโกนั้น ว่าเจ้าเมืองก็จะ เลี้ยงคนหัวลานเอาไว้จนว่าตั้งว่าก็แข็งหัวก็แข็งจนหนา <laughs> ก็จนแล้วก็นั่นกันหัวลานจนกันต่อไปก็ผมรู้ข้าวว่าค่อยจัด แล้วก็การสัตว์ต้มก็นิยมสัตว์ช่วงห้านจักปลาแล้วครับ คือ ตัวนี้นี่นับไรก็เจนกันกับพัทลุงก็ตกแต่งนับช่วยกับเวลาเดือน10ไรให้มาเที่ยวต่อไปนี่พัทลุงก็จะเจริญอย่างรวดเร็วนะครับนักท่องเที่ยวผมก็แนะนำกับว่ามาทำคลิปกันได้เลยนะครับช่อง YouTube ต่างไลน์กับผมจะไปทำคลิปตัวอย่างให้ชมกันเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็เก๋แล้วคงทำไม่ต่อโดยเที่ยวพัทลุงมีเยอะนะครับแต่ว่า คนยังไม่เคยมาเห็นไม่ได้มาทำคลิปไม่ได้เผยแพร่ทางโลกโซเชียล โดยเฉพาะถ้ำบรรดาถ้ำต่างๆมีลุยกับถ้ำแล้วเขาก็มีเยอะกับนี่ยกตัวอย่างว่า เทวัดสูงมันมีถ้ำนางโกรธนางเรื่อยครับบางคนก็ไม่รู้จักที่ลงมาเที่ยวมาชมแล้วก็ตีเขาแดงเขาไร่ทำโหลดทำไร่ไล่แรงเข้าใจชนก็เป็นทำโหลดบายนี่กับบายเข้าใจชนก็มี ทำน้ำร้อนน้ำเย็นคือสารพัดมาเที่ยวกันสักครึ่งปีก็ไม่จบกับเที่ยวปัตตาลุงนี่ ผมครับบรรยายไม่หมดผมเองก็ไม่ใจเที่ยวหมดที่นะโยปัตตาลุง ปัตตาลุงเป็นเมืองแคบๆกับแต่ว่าเที่ยวมันไม่ซึกไม่สูนนะต้องค่อยมาเที่ยวปัตตาลุงแล้วโค้งทุกกันได้เบี้ยมาเบิ้ลหนึ่งผมรับรองว่าเที่ยวอยู่ได้นานโรงแรมก็ไม่แป้งปัตตาลุงนะโรงแรมไม่แป้ง <coughs> ต่อไปผมมีแนะนำเส้นทางเร็วถ้าก้อยขึ้นเครื่องมาจากสุวรรณภูมิ ใช่ที่ก็จบขึ้นสุวรรณภูมิรถไฟความป้าเลมู่ก็ต่อมวนขึ้นสุวรรณภูมิส่วนใหญ่แล้วก็มาลงที่หาดใหญ่ใช่ไหมครับ พอขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิแล้วมันก็มาลงที่หาดใหญ่ กับผมแนะนำ ให้ขึ้นรถมินิบัสกับ ที่สนามบินหาดใหญ่แล้วก็เข้าเมืองครับเข้าเมืองหาดใหญ่ แล้วก็ให้โบก รถมินิบัสว่าลงที่สถานี รถไฟหาดใหญ่ ลงสถานีรถไฟเลยพอลงสถานีรถไฟเสร็จก็จองตัวรถไฟบึ้งมาพัทลุงเลยจองล่วงหน้าก็ได้ก้าวในเว็บรถไฟยังจองล่วงหน้ารถมินิบัสก็วิ่ง เนียบเชียบนิ่ง ยังไหวควายก็นะรถมินิบัสได้แต่วิ่งจากไอ้สนามบิน ตัวตีตากาศยานหาดใหญ่วิ่งจากตากาศยานหาดใหญ่แล้วก็เข้าเมืองยังไหวควายโตกันเหลา ก็เล่นตับเล็ดซับเปล็ดตับเปล็ดตับไรโน้ตบุ๊กไรก็เล่นได้เราเคี้ยตัวจับก็เคี้ยได้เพราะมีไวควาย มีไอ้ควายก็ไม่ใช่ไอ้ควายวะลืมเลยไปโอกไอ้ควายแล้วไวไฟไวควายมีไวควายเล่นแล้วก็เราไปลงไอ้เทวา บัตรท่านี่รถควายเราต้องวางเป็นเลยว่าเราลงเครื่องเวลาที่ตาเลยเราก็โจงตัวรถควายไว้ห้ามโปดีก็มินิบัสก็ไปชงเดี๋ยวท่านี่รถควายอาจย้อยอ๋อยาปลดไปให้ว่างเลยกับ รถไฟรู้แล้วจะไม่กับ ไม่ก่อยเกิดอุบัติเหตุตัวเนี่ย อย่าพลังมือ ก็ไปนั่งรถตู้ อย่าไปนั่งรถตู้อันนี้ปตาลุงนะเชียง คือมันเชียงช่องประเปดบางกันก็ขับจ้าตึงเก๋กำบางกันก็ขับเร็ว เชียงเขาก้าวมาโพดอยู่ใน วันในเพจผมว่ากันของเขาจัวโบงกับ เช็ดมาหน้าที่ก็ถึงปตาลุงแล้วไอ้เที่ยว มันต้องขับเร็วมันขับเร็วโกงต่างเป็นเลยแต่ใช่อันเยอะยังโกงต่างเป็นใช่อันเยอะปะลุงแล้วบางทีคนตกด้นเบลืนรถตุกดินบางด้นเบลืนกันขับเร็วกันว่า จัวโบงกับ30 นาทีหรือ45 นาทีกัน น่าได้ไปเกิดไม่เที่ยวไม่รู้โยแต่ว่าโกงใน ช่งใจไม่รู้โกงคุณแก่เล็กหรือว่าโกงในกันแน่หรือว่าโกงโกกยา เที่ยว รู้จะไว้กับรถตู้ไม่หวาดใจเลยโตโยต้าต่างนั้นโตโยต้ารู้แล้วตายบัดตายกวาด บรรดาให้เกาะตาด้น โตโยต้านี่ ห่วยที่สุดนี่ผมจ้างตีแล้วรถโตโยต้า ไม่ที่เลยแล้วไม่ที่กากบาทไม่ที่เอ็กไม่ที่เพล็กอะไรมันเจอไม่ที่แล้ว เดี๋ยวมุนอยู่มันด้นเพราะว่าคนตกแล้วไปเหยียบขี้ดินนิดนึงก็โอ้ไม่ที่เอ็กไม่ที่เอ็กแต่มุนอยู่มันด้น ไอ้ไม่ที่เอ็กรุ่นนี้ก็ทั้งเคยย่างลูกอ้วนๆก็หนังไม่ใช่ไก่โจนี่ไหนเก็บมันเก็บ มันขี้เหนียว แล้วระบบเบรกอะ เบรกอยู่เลย ตั้งเกิดฉุกเฉินเบรกแล้วหมุนเป็นวงกลมเลยมึนหมดผมไม่รู้ปลาน้อยปลาหน้าปลาตั้งลงติดเลยพอเหยียบเบรกมันหมุน หมุนอยู่กับเตโอ้ระบบเบรกดีนะโตโยต้าบอกเบรกแล้วหมุนอยู่กับเตเลยแหละ ผมก้ายปน มาจ้างอีซูซุลาวอีซูซุ เชี่ยกลางตั้ง เชี่ยตังม้อยเลย เชี่ยตังม้อยเลยอีซูซุ ออกได้ครึ่งปีเชี่ยแล้วเน่งเร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ขึ้นดับปน จำเบื่อโอ้ โต้ไอ้ทุ่นก็มาลักเชื่อว่าปั๊มมันไม่ดูด ปั๊มดูดมันไม่ดูด รถ จ่ายได้6 เดือนปั๊มมันเชี่ยไม่ดูดเลยต่อก็เหลือในปีแต่ว่าเสียเวลาจะรู้ว่าใกล้ตุ่มลาวจะรู้ไม่จ่ายเลยต่างอีซูซุต่างโตโยต้าปัญหากาจอยรำการในโยกระจายรถเก๋งเล็กแล้วผมไม่เคยเชื่อเลย ไม่เอาแล้วไอ้โบ้ไอ้รถ ในบริษัทนี้มันบริษัทเดียวกันเลยโตโยต้าอีซูซุแล้วก็มิตซูเจ้าของคนเดียวกันแล้วมันขี้เหนียวจินจวน เต่าเกมันช่างในวิศวกรทำปลือก็ได้ ให้ประหยัดชิ้นส่วนหรือกำไรลุยกำไรมากนี่เต่าเกย่อยโยญี่ปุ่นช่างให้ทำวิศวกรออกแบบกันแล้วแล้วทำปลือก็ได้ ว่าให้มันลดต้นทุนแล้วราคาสูงลิบ เนี่ยมันอยู่จะเนี่ยไอ้โมโตโยต้าอีซูซุไอ้ มิตซูนี่เขาเต่าเกเดียวกันนะเจ้าของเดียวกันนี่ไม่เชื่อแล้ว ตั้งให้ดอกเราอย่างโอ้มันเอามาใกล้ ทีนี้ผมไม่แนะนำนะตั้งมารถโตใช่ห้านี่ป่าลุงคือตั้งไม่จ้ากันเร็ว <laughs> ช่องซิ่ง <laughs> ที่ตั้งเร็วกันเร็วเกินอุบัติเหตุตานอาจจะ ปีคนปีการหรือตานจะไปพบคนที่ล่วงลับไปเร็วก็ได้ไอ้เชี่ยว อย่าขึ้นเลยนะรถหาดใหญ่หาดใหญ่ปะตาลุงรถโตนะเล็ก มารถไฟดีว่าปลอดภัยรับโรคเลยว่ารถไฟปลอดภัยก็ให้จองตัวมินิบัสแล้วก็ขึ้นมินิบัสแล้วมาลงท่านี่รถไฟหาดใหญ่แล้วก็โตมาปัตตาลุง แล้วอีกอย่างละนะ ชาตินี้รถไฟปัตตาลุงกันอยู่ในเมืองนี้ แต่ว่าถ้าว่า มารถโต อันนี้ปัตตาลุงกันมาลง บอกก็ซ้อน กับมันไม่อยู่ในเมืองนะคนส่งปัตตาลุงตัวก็ต่างคนส่งปัตตาลุงเขาก็จัดหารถให้ได้เนี่ยนะไปในเมืองแต่ว่าตั้งนายหัวรถโตกันน้อยแต่มันดีๆกะมันก็ไปส่งในเมืองได้ตัวบางกันก็มันตุ่มมาที่กล้วยแดงนู้ไม่จำก้าวคนส่งบางกันก็มันตุ่มมาจำคนส่ง มันแต่ละคนเนี่ยใช่ไม่เหมือนกันกับ ผู้ขับรถตู้บางรถตู้บางกันก็ดีทุกปาบบางรถตู้บางกันก็รู้ใช่ไหมอารมณ์คนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าคนขับรถกล้วยนี่กับมันอารมณ์เหมือนกันทั้งหมดเลยกับ มันก็เวท่านี่ปีน <laughs> คือรับรองว่ามันถึงท่านี่พัทลุงมันโจรแน่นอนกับ ผู้ขับรถไฟตีนรถไฟนี่มันขับหนุ่มนวลกับมาต่ำร่าง มันถึงโกงมันโกงกับ เนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยโตให้เกิดอุบัติเหตุเรือชนแล้วก็มู่โดยชั้นไม่อันตรายกับ แม้ตังตกร่างเนี่ยก็ยังไม่อันตรายคือรถไฟมารถไฟกับแล้วรถไฟตั้งเราขึ้นจากหาดใหญ่มาพัทลุงนี่ใช้เวลาไม่นานยับไปเร็วว่ารถโตใช้หาดใหญ่พัทลุงจะอีกกับหรือว่าตึงพรม หรือว่าเร็วว่าจังอีดทั้งรถโตพัทลุงหาดใหญ่บางคันแต่เวช่งโค้งมันช่งโค้งกับมันช่งไอ้ยาหลังตีเมกาช่งไล่เมกาช่งไล่ไว้ไหนว่าโตว่าเอ้ยมึงช่วยเจิดไอ้เรื่อยก็ว่าไปแล้วจ้างไหนว่าโตไหนว่าโตก็เจอไปให้ป้าไปช่งตึงหน้าบ้านเลยไอ้ยามันโคตรเจ้ทั้งจงกับนายว่ารถโตแบบเนี้ยที่บริการรับเจอก้องช่งก้องให้ก็กันนั้น มันได้อะไรผีที่เล ทีนี้ลั่งน้อยนั่นมันคิดเต่าแต่ผู้โดยสารคนหนึ่งนะจริงๆแล้วการส่งของนี่ครับมันก็มีมานานแล้วแต่ส่วนใหญ่มันเขาจะไปรับมาจากคนส่งกับ ว่าไม่ใช่เขาไปรับโดยตัวเองตัวไหนอยู่นี่มันทันจะไม่กว่านั้นแล้วหลังคนก็เก่งหัวขึ้นโม่นะถึงก็คงเจอลูกก็อยู่ที่ดูว่าก็อยู่ที่อันเยอะดูก็ไปเรียนอยู่กระตู้ไหนว่ารถตู้เลยว่า แต่ว่าช่วงว่าไหนว่าตู้ว่าเจอไก่จงไก่จงเวบอกเก่งกันตัวเดียวกูควักเลยลูกกูไหนว่ารถตู้ก็เวมาเอาแล้วปลานี้ไปยืนตายอยู่กลางรุ่น ทีนี้ที่ว่ากลางรุ่นไม่ใช่ปลายรถนะคือกลางรุ่นหน้าบ้านก็ไหนว่าตู้กระโจดจืบ ลงไปโอ้เก่งหัววัวแล้วก็พาไปจงนาย ที่อันนี้ทีนี้ตั้งว่าจงต่อจงคนเช็ดแต่มันดีไอ้นี่ไม่ จงไปปลางก้นลงไปปลาง บางก้น ปล่อยไม่ตันหม้อนัดก็ยัง <laughs> บางกันนะไม่ใช่เหมือนทุกกันแต่บางกันนั้นเร็วเชี่ยงหวานจะวงถึงกระตุ้งบางกันนี่หนึ่งก็การพูดบางกันก็จะวงเทศว่าหน้าที่ตัวทั้งจงกับกัดได้ติดช่วยจงก็เลยไอ้โตย น่ากิดเลยผมตกโจเงินแล้ว ลาบผม รถไฟไม่มีครับแต่ยึดส่งของรายทางมันยึดตายไปยึดตามท่านี่นี่ครับแล้วครับแล้วติวตัดช่วยกับจาก ท่านี่ฮะเย้ยมาท่านี่ปะลุงติวตัดช่วย ไอ้เทว่ากลางทางผมแนะนำให้จงจันซ้ำก็ได้นะ สบายดีเพราะมันไม่ไกล จันซ้ำโอ้หนังเห็นติวตัดมันตั้งว่าเราพอใจหนังตรงไหนพอปลานู้ยกขึ้นเราไปหนังแทนตีเรื่อยๆเราทำไม่รู้ไม่จี ที่รอยหนังปลาจ่ายก็ได้ปลาคว้าได้ตัวตีหนังเป็นไม้ดอกวิวช่วย ช่องกลางทาง นี่เลยครับ ปัตตาลุงวิวช่วยครับพอมาถึงท่านี่รถไฟแล้วก็ ไอ้ยาโรงแรมกองลุยสมุทรไม่รู้กี่ดาวกี่ดาวในเมืองปัตตาลุง อีโยจันน้อยก็ได้ ตัวอย่างมาในเทศกาลบางครั้งตัวก็ตั้งเทศกาลอโปเราออกมานอกเมืองแล้วเลยครับเราออกเราเมารถตุ๊กตุ๊กออกมาโรงแรมนอกเมือง แต้วกวนกลวดลอดไปตึงป่าโยมเลยครับยังเป็นโรงแรมยังลุยทั้งในเมืองไม่พอโรงแรมลุยจะหมดกับสามารถโต้ตามประชาสัมพันธ์ของจังหวัดพัทลุงได้ เจิดเอาในตัวชับนะก็บอกว่าโรงแรมที่น้อยมั่งพุดขึ้นเหมือนดอกเอ็ดเห็นตั้งเราไม่โตตามมาเราพิมพ์ในครูเก้ากับพุดขึ้นกองลุยจะหมดตีตั้งไล่ไล่คนเจ้าของโรงแรมไปรับตึงตีเลยก้องมันโอ้มันไม่เต็มที่มันจะป่ารถไปรับนะโยหายมันโอ้โจยกับ มันตั้งเรามาทักเสียคนเขาไปรับตึงตีตัวตกลงราคาเองเนี่ยเป็นอย่างเนี้ย สะดวกสบายมาเที่ยวป่าลุงแล้วก็ปลดเป้ยทั้งมารถกล้วยผมรับการันตีว่าปลดเป้ยหนังรถกล้วยกับผมก็ไม่รู้เลขไม่กี่นาทีตั้มยาวเร่งคนไม่เล่แล้วคลิปมันเบื่อก็จบคลิปเกดีวันนี้ก็ลาบ